ขายดีติดอันดับของ เอ เค Healthy Pro โรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ CEO Review อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ ซี อี โอ Patty จะมาแนะนำค่ะ texture ของเนื้อครีมกันแดดที่แบบ popular มากๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ อ่ะจะเป็นเนื้ออะไรบ้างนั้น แต่ต้องบอกว่าวันนี้ ซี อี โอ เอามาให้แค่เอาเป็นแบบว่าความชอบส่วนตัวเอามาแค่สามเนื้อพอ แต่ว่าจะเป็นสามเนื้อที่ขายดีติดอันดับของ เอ เค Healthy Pro โรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ ซึ่ง ซี อี โอ Patty ก็เป็นที่ปรึกษาการตลาดอยู่ที่นี่ แล้วจะบอกเลยนะว่าใครที่นั่งดูอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอยากจะผลิตครีมกันแดด แนะนำเลยวันนี้สามเนื้อสาม texture เนี้ยดีที่สุดอ่ะมาเริ่มกันที่เนื้อแรกเลยเป็นกันแดดผสมรองพื้นเนื้อแบบใยไหม ตัวนี้ขายดีอันดับหนึ่งเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะ เป็นเนื้อที่เอาจริงๆเนี่ยเป็นเนื้อหลายคนนะรู้จักอยู่แล้วแหละเนื้อแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองให้ดูว่าเนื้อใยไหมมีความบางเบายังไง แล้วก็มีจุดเด่นอะไรที่ทำให้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะคะอ่ะมาดูเนื้อกันค่ะ นี่นะคะอ่านี่อุ้ยเลิศเราต้องทาเยอะๆแบบนี้เลย คือเวลาทาเนื้อใยไหมเนี่ยจะมันจะมีความบางเบาเนาะ เนื้อใยไหมที่นี่นะคะจะไม่เป็นคราบไม่ทิ้งคราบ ด้วยนวัตกรรมที่ต้องบอกว่าเขามีเทคโนโลยีในการทำให้เนื้อครีมเนี่ยมีความซึมและมีความเข้ากับผิวของคนเอเชีย มันจะปรับตามสีผิวเลย ไม่ทำให้วอกจนเกินไป แล้วก็จริงๆเนี่ยลูกค้าสามารถปรับสีผิวได้ตามความต้องการนะอุ้ยดูดิพอทากับมือแล้วมือขาวเลยอ่ะอ่ะให้ดูให้ดูสวยไหมคะ อันนี้ดูผิวแพง อันนี้ดูไม่แพงเท่าไหร่ แต่นี่ดูแพงขึ้น และดูสิว่าเนื้อครีมใยไหมตัวนี้ทำไมถึงขายดี เพราะหนึ่งคือไม่วอกไม่เป็นคราบ แล้วที่สำคัญทาแล้วเนียนกับผิวไปเลย แล้วมีความนุ่มชุ่มชื่นที่สำคัญนะคะ กันน้ำด้วยตัวนี้ กันเหงื่อกันน้ำปกป้องรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก เก๋มากๆเลยนะ คือคนนะชอบใช้เนื้อนี้ เพราะมันรู้สึกถึงความเบาบาง แล้วก็นุ่มสบายนะคะ นี่คือครีมกันแดดรองพื้นผสมเนื้อใยไหม เนื้อที่หนึ่งนะ ให้ดูนะจ๊ะ เนื้อที่หนึ่งนะจ๊ะ และมาถึงอันดับที่สอง จริงๆแล้วในส่วนตัวชอบเนื้อนี้ เพราะว่าเนื้อนี้นะคะจะได้ทั้งปกป้องและบำรุงที่มากขึ้น เพราะว่าเป็นเนื้อที่เรียกว่า ยู วี Milk ก็คือเป็นเนื้อน้ำนมเฮ้ยกันแดดเนื้อน้ำนม และที่นี่นะคะ เอ เค Healthy Pro เรามีนวัตกรรมที่เรียกว่า N-Cap N-Cap ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่กระเจิงแสง อุ้ยกระเจิงแสงดูดีน่าสนใจ คือทากันแดดแล้วเนี่ยกระเจิงแสงได้ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้หน้ามีความสว่างและเงา เรามาลองกัน นี่สมมุติว่าอันนี้อันนี้เช็ดออกไปแล้วนะ คือมีความแบบว่ามันเรียบเนียนกับผิวไปแล้วอะทีนี้เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อน้ำนม เรามาดู เรามาดูเนื้อน้ำนมกันดีกว่า เนื้อน้ำนมนะคะ ก็เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นคนชอบเนื้อน้ำนม มันดูแบบเลิศอะมันดูเนียนไปกับผิว มันดูแบบว่า คือจริงๆทาเยอะไปหรือเปล่าอันนี้ เยอะอาจจะใช้เยอะไปนิด คือเนื้อน้ำนมอะเราไม่ต้องใช้เยอะ อันนี้เดี๋ยวลองทาทั้งมือเลยนะคะ เนื้อน้ำนมจริงๆเราไม่ต้องใช้เยอะเพราะอะไรรู้ไหมเนื้อเนี่ยมีความเข้มข้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเนื้อครีมกันแดดที่สามารถปกปิดแล้วก็ปกป้องแล้วก็บำรุงได้เพราะว่าในนี้มีสารอาหารที่น่าสนใจสำหรับผิวมากมายลูกค้าที่ เอ เค Healthy Pro นะคะถ้าเกิดจะมาผลิตครีมกันแดดอยากจะได้เป็นเนื้ออะไรก็คือเลือกก่อนเลยจะเป็นใยไหมจะเป็นน้ำนมหลังจากนั้นสามารถที่จะเลือกสารสกัดเข้ามาใส่ในครีมกันแดดของคุณได้เพื่อที่จะมีการทั้งปกป้องแล้วก็บำรุงไปในตัวเก๋มากเลยนะอันนี้คือเป็น selling point สำหรับการทำการตลาดที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะคะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะทำการตลาดแล้วสร้างกิมมิคให้กับแบรนด์ตัวนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นครีมกันแดดเนื้อที่สามารถแตกตัวเป็นน้ำได้ นวัตกรรมมันไปไกลแล้วนะแล้วตัวนี้ก็มีนวัตกรรมกระเจิงแสงเหมือนเดิมนะคะก็คือเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ็น แคป ด้วยเราใส่ลงไปด้วยแล้วก็ยังมีสารสกัดจากดอกดงเบกจากเกาะเซจูประเทศเกาหลีเป็นดอกไม้สีแดงๆบนเกาะเซจูค่ะคุณผู้ชมตัวนี้ถือว่าเป็นกิมมิคได้เล่นหลายตัวมากเลยถ้าคนอยากทำคอนเทนต์นะมาได้เลยสำหรับตัวนี้เรามาลองกันดีกว่าว่าแตกตัวเป็นน้ำเป็นยังไงนะคะ นี่ อุ้ยเนื้อดีแอบทาเยอะอีกแล้วอะ อุ้ยอันนี้นุ่มมากเลย อุ้ยอุ้ยเนื้อนี้นุ่มอ่ะกล้องต้องซูมแล้วล่ะมันแตกตัวเป็นน้ำจริงๆด้วยอะ อ่ะเดี๋ยวเราจะรอให้แตกตัวขึ้นมาเป็นน้ำก่อนแล้วเราค่อยทาเฮ้ยจริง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 มีความนุ่มสัมผัสแรกอันนี้นะคะเล่นในเรื่องของทัชชิ่งได้ดีมากๆสัมผัสได้ดีสัมผัสแรกรู้สึกได้ถึงความนุ่มชุ่มชื่นตอนนี้น้ำผุดขึ้นมาแล้วน้ำจะแตกตัวเป็นละอองแบบนาโนนะคะมันจะไม่ได้แตกตัวเป็นน้ำแตกขึ้นมาเป็นน้ำแบบใหญ่ๆไม่ใช่แต่แตกตัวยุบๆเห็นไหมเนี่ยเราจะเห็นเราจะเห็นเนี่ยหลังจากที่พอแตกตัวแล้วเรารู้สึกถึงความชุ่มชื่นเราก็สามารถทาลงไปบนบริเวณผิวได้เลยน่าสนใจมากตัวนี้น่าจะขายดีที่สุดนะจริงๆแล้วลูกค้าจะต้องเข้าใจในเรื่องของการตลาดแหละแล้วก็มีความการทำคอนเทนต์แล้วก็กิมมิคแหละเฮ้ยพอทาแล้วผิวแพงมากเลยตัวเนี้ย อุ้ยเนื้อดีมาก texture ดี คุณผู้ชมคะอ่ะดูนะถ้าคิดว่าวอกเกินไปก็สามารถปรับได้คือปรับ base สีได้คุณจะเอาสีแบบ ขาวเหลืองค่ะเอาแบบหรือว่าจะปรับเป็นสีที่สามารถเข้ากับทุกสภาพผิวปรับตามสีผิวก็ได้ค่ะปรับ base ได้แล้วก็เพิ่มกลิ่นเพิ่มสารสกัดอันนี้ทำได้หมดเลยแต่ตัวนี้บอกได้เลยว่าสัมผัสแรกที่สัมผัสเฮ้ยแล้วมันดีตรงที่มันไม่เหนียวเหนอะหนะ เนี่ยไม่เปื้อนเสื้อผ้าด้วยเห็นปะไม่เปื้อนเสื้อผ้าด้วยค่ะคุณผู้ชมคือ ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ซึมสู่ผิวไปเลยแล้วกลืนเป็นผิวไปเลย เห็นไหม กลืนกับผิวเลยดีมากตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ดีสำหรับครีมกันแดดสำหรับใครนะคะที่สนใจในการผลิตเครื่องสำอางสายครีมกันแดดเลยหรือว่าอยากจะทำเป็นครีมโลชั่นทาตัว บี บี ครีมเป็นโลชั่นน้ำหอมเราก็สามารถทำให้ได้ค่ะที่ เอ เค Healthy Pro นะคะนอกจาก เอ เค Healthy Pro เนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมและเครื่องสำอางแล้วเรายังเป็นโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน เอส เอ ซี ซี พี และที่สำคัญค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีระบบที่เรียกว่า One Stop Service ไว้รองรับบริการลูกค้าด้วย เราก็มี ซี อี โอ Patty ค่ะ ให้คำปรึกษาด้านการตลาดตั้งแต่คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาเลือกเนื้อครีม อยากจะตั้งชื่อแบรนด์เป็นอะไรนะคะ อยากจะใส่ส่วนผสมอะไร เพื่อสร้างคอนเทนต์ให้กับการตลาดสามารถรับคำปรึกษาได้ ช่วงนี้ฟรียังไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ Akhealthypro ค่ะ วันนี้ไปก่อน ซี อี โอ จะมารีวิวอะไรในคลิปหน้าต้องติดตาม วันนี้สวัสดีค่ะ